นะคะคึกคืนไหมคะ คนจะเยอะมาก ตามภาษาติดไปคงไม่เป็นไรเนาะ ได้สลับถูกใจแล้วนะคะ เราจะพาเดิน เดินไป ฉันสู้กำลังถึงกลับถึงบ้านพักแล้วกลับถึงบ้านหลังวัดแล้ว นะก็เลยนะ ขึ้นมาถ่ายทอดสดนะเห็นถึงความตั้งอกตั้งใจของแต่ละคนเนาะวันนี้ฟังกฎใหม่ออกมานี่ก็ นะ ก็น่ากลัว นะแม่แปรเป็นไงเข้าบ้านหรือยังคะแม่แปร นะขอบคุณค่ะคุณซิมนะเดินทางปลอดภัยก็กำลังนะประมาณ20กิโลนี่แหละ แต่ว่าก็นั่งไปนั่งมาบนรถก็ง่วง ก็เลยเอารีวิวสองข้างทางให้เพื่อนๆดู หน่อยตอนทุ่มครึ่งนั่นแหละทำงานบ้านอะไรให้เสร็จก่อนเนาะ เพราะนะได้ อาหารได้ของฝากมาก็จะเตรียมต้องขออภัยเนาะคิดว่าเป็นผู้หญิงค่ะมาแล้ววันนี้มีครีเอเตอร์ผู้ชายเข้ามาเป็นรายที่ เนาะ อุปกรณ์ไฟฟ้า นี้จะเป็นซอยที่เราเข้ามาประจำเป็นซอยไปตลาดคลองถมกัน นะคะไปตลาดคลองถมกันไปฉายให้เห็นตลาดคลองถมนะคะว่า ความคึกคัก ของกำเดียวเอาอีก เพราะว่ากินอาทิตย์หนึ่ง <laughs> กินอาทิตย์หนึ่ง ทางที่เดินก็ได้วันละกิโลถ้าเดินมาเดินคลองถมตรงนี้ นะคะ เสื้อผ้า ก็จะ มาจับไมค์ร้องเพลงได้คนเรานะหาเงินด้วยการร้องเพลงเนี่ยก็เยอะ ใช้ความรู้ความสามารถที่มีให้ได้นี้สมหวังแน่นอนเพราะมีคนชื่อสมหวังมาแล้วอีกหนึ่งคนสวัสดีค่ะคุณสมหวังลุนลาดนะสวัสดีปั่นอาหาร นะไม่ครับไม่ค่อยสบายอ้าวไม่สบายเหรออ่ะรักษาสุขภาพนะลูกนะ หนุ่มอาร์ตบอกรักษาไอ้ขายหัวหอมขายปลาร้า กลิ่นปลาร้าโชยมาเลย <laughs> หอม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิเดี๋ยวก็ มอไซค์ให้มอไซค์ไปก่อนนะคะ เบรกเบรกเบรกครีเอเตอร์ที่ เป็นเพื่อนนะก็จะเป็นผู้หญิงซะมากกว่าเนาะนะแต่ก็มีผู้ชายลืมไปมีคนหนึ่งคือกำลังถึงกลับถึง บ้านพักแล้วกลับถึงบ้านหลังวัดแล้ว นะก็เลยนะ ขึ้นมาถ่ายทอดสดเที่ยวที่ แก่งคอยค่ะ ไปตั้งแต่เมื่อวานเนี้ยค่ะ คุณถาวร นะไปตั้งแต่เมื่อวานสวัสดีค่ะคุณซิม พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า นะส่องมาทางกระจกด้านหลัง ค่ะส่องมาทางกระจกด้านหลังก็จะให้เห็น นี่ไว้ใส่เท่าที่จำเป็น นะคะเท่าที่จำเป็นได้ น้องสาวซา เมื่อนี้ได้ขึ้นด้วยความต้องการเนาะ ว่าเราต้องการอะไร นะเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้มี นะถูกๆนะคะถูกๆก็ซื้อไปนะที่ครูหวังนะอยู่บนเส้นทางถนนสกลนครปลายทางสกลนคร นะหนองคายไปนู่นแหละนะคะอธิการต่อติดนะคะแล้วก็นะมีคุณอยุธยาทิพนง นะคะมาเป็น นะครีเอเตอร์มาอยู่จนเสร็จงานมาช่วย นะมาก่อนวันหนึ่งนะแล้วก็มาอยู่นะจนงานบวชเสร็จจน นู่นนะเช้านะขอบคุณ เพื่อน โนพินสายธนู ขอบคุณ นะหนุ่มเมืองฮอดเชียง ตอนนี้ถึงแล้วถึง นะทางหนองแวงแล้วหนองแวง นะใกล้ๆจะเป็นตลาด คลองถมแล้วนะคะ ช้างจากเมืองสุรินทร์มาด้วย นี่เห็นบรรยากาศไหมคะ บรรยากาศคลองถมของเราประมาณ20กิโลนี่แหละ แต่ว่าก็นั่งไปนั่งมาบนรถก็ง่วง ก็เลยเอารีวิวสองข้างทางให้เพื่อนๆดู หน่อยต่างๆนานา หลากคนหลาก นะจิตหลากใจจะซื้ออะไรก็อยู่ที่ความจำเป็น60 บาทเด้ เรียก40 บาท เอา6กับ คุณ เห็นไหมตัวเล็กร้องเพลง นี่ก็จะเป็นร้านขายปลาหางนกยูง แสงไฟส่องนิดนึง ขายนาฬิกา คลองถมรอบๆ ที่เราเข้ามาประจำเลย นี่เริ่มเห็นคลองถมแล้วนะคะ เลยโรงเรียนโสตศึกษามาแล้ว นะก็จะมุ่งหน้า สู่คอนสวรรค์ของเรา ถ้าบางเนาะกลับถึงบ้านนะโดยปลอดภัยแล้วค่ะ นะ ถือว่าเป็นการเดินทางที่มาราธอนเนาะรู้สึกจะออกจากแก่งคอยอ่ะ2 โมงเกือบ3 โมงนะคะแล้วก็มาแวะโคราช นะเรามาแวะโคราชทำอะไรบ้างฮะ เรามางานคุณจันจิรากลับแล้วนะครูสมหวังกลับแล้วไปเที่ยวนะไปเที่ยวแก่งคอยนะคะเมื่อวานนี้ นะวันนี้ก็ถึงนะที่ไทยยังไม่ได้ลงภาพนิ่งให้ดูว่านะหลวงพ่อพระใหญ่นะที่มองอยู่จุดไกลๆนะคะอยู่ตรงอยู่ไปเป็นอะไรนะพ่อทำงานโรงงานนะแถวแก่งคอย นะแล้วมารู้จักกันอีกทีหนึ่งคือใครรู้ไหมที่สามนะแต่แรกจะเป็นน้องขุนเขากะเหรี่ยง นะฮอดเชียงใหม่หนุ่มฮอด นะคะแล้วก็นะ ลูกๆนักเรียนเที่ยวที่ แก่งคอยค่ะ ไปตั้งแต่เมื่อวานเนี้ยค่ะคุณถาวร นะไปตั้งแต่เมื่อวานสวัสดีค่ะคุณซิมอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ จะรอดูว่าครูผ่านไหม <laughs> ผ่านไหนลูกผ่านไหน หอมหอมหอม สุดสุดสุดทางนี้ก็จะเป็นอาหารป่าอาหารพื้นบ้าน ขายผัก สวยงามอันนี้คือสะท้อนเงามาจากกระจก นะคะสะท้อนเงามาจากกระจก มันก็จะสวยงาม นะคะเวทีอีกบ่วันนี้ น้องเพื่อนพ่อมาหาตอนบวชลูกชายแต่เพื่อนมาหากับเราไปหาก็ต่างกันสวัสดีค่ะมาแล้วสาวเสื้อแดงนะคะสาวเสื้อแดงเขาเห็นครูถ่ายทอดสดอยู่ก็แอบแอบนะไม่ก้มหน้า นะสงสัยกลัวครูถ่ายนะคะ นี่เสื้อผ้ามือนะมาขายที่ตลาดนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไข่เอ้าไข่ทอดสดสะสมเวลา20 นาทีก็ยังดี นะก่อนจะลงตลาดไปเดินซื้อของนะพอดีว่าเมืองฮอดเราสวัสดีค่ะหนุ่มอานชนะการต่อติดกูหวังกลับมาแล้วนะคะพรุ่งนี้เป็นวันทำงาน นะจะไปนะเลาะนะอีกไม่ได้แล้วมาแล้วเด้ยายแพรว ได้มาจากที่ผอ.น้อยเอาให้นั่นแหละ แล้วครูสมบังก็โทรหาผอ.ไม่พิมพ์คอมเมนต์นะก็จะไม่เห็นเห็นแค่ดวงตาเปิดเนาะถ้าไม่พิมพ์คอมเมนต์มานะคะก็นะเป็นไงทาง ช้างจากเมืองสุรินทร์มาด้วย นี่เห็นบรรยากาศไหมคะ บรรยากาศคลองถมของเราที่เพื่อนๆรอบห้องป้าดเบอร์นี่ครูหวังนะ เลข2โตแตก นะ ดวงตาขึ้น11ดวงนะอยู่เป็นเพื่อนคนขับนะคะเป็นเพื่อนคนขับ นะคนขับไอ้หนุ่มเสื้อลายหนุ่มคาวบอยนะคะ หนุ่มคาวบอยกดให้เพื่อนๆนะได้พบปะกับเพื่อนๆตอนขากลับสวัสดีค่ะคุณครูสมหวังนะคุณทิตาวีว่าก็สลัดช่วงนี้ผักสลัดถูกๆ ผักสลัดถูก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  นะ ตรงนี้น้อยนะที่จะนะได้มาพบปะพูดคุยกันเนาะเวลาขึ้นเวทีจริงๆของครูหวังถ้าเป็นวันธรรมดาก็ประมาณแก่งคอยอ่ะ2 โมงเกือบ3 โมงนะคะแล้วก็มาแวะโคราช นะเรามาแวะโคราชทำอะไรบ้างฮะ เรามาให้เพื่อนๆนะได้พบปะกับเพื่อนๆตอนขากลับสวัสดีค่ะคุณครูสมหวังนะคุณทิตาวีว่าก็ไม่พิมพ์คอมเมนต์นะก็จะไม่เห็นเห็นแค่ดวงตาเปิดเนาะถ้าไม่พิมพ์คอมเมนต์มานะคะก็นะเป็นไงทาง ร้านขายปลาทู จะไปถึงร้านผัก มาเดินก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ได้ออกกำลังกายไปด้วยได้ออกกำลังขาไปด้วย ได้พบปะผู้คนลูกศิษย์ มาทักทายเรา นะเดินสวน